สำหรับคลิปนี้วันนี้นะคะ ก็มากับสร้อยคอน้ำหนัก 2 บาทค่ะ ก็จะมีส่วนของความยาว 17 และ 19 มาให้ชมนะคะ โดยลายแรกนี้เราจะเรียกว่าลายเบนซ์นะคะ ลายเบนซ์นี่ก็จะมีหลายขนาดอยู่เหมือนกันค่ะ ก็จะมี 17 18 20 24 26 นะคะ ในส่วนของขนาดพวก 24 และ 26 เนี่ยก็จะสามารถใส่แบบสวมหัวกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมลายที่ 2 ค่ะ แบบที่ 2 นะคะ จะเป็นลายเกล็ดดาวนะคะ แล้วก็แต่งข้างด้วยลายพิกุลค่ะ ลายจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ผู้ชมชมกันนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวแต่งก็จะเป็นดอกพิกุลแบบนี้ค่ะ สวยงามมากความยาว 17 นิ้วค่ะ แบบที่ 3 น้ำหนัก 2 บาทค่ะ เป็นลายที่เราเรียกว่าลายบิดนูนนะคะ จะเป็นลายเรียบๆตันๆแบบนี้เลยค่ะ แบบที่ 4 นะคะ ใครที่ชอบงานแบบพิกุลลงยาแบบงานแนวๆสุโขทัยดูออกไทยๆหน่อยนะคะ ลายนี้จะเหมาะมากๆเลยค่ะ ความยาว 17 นิ้วนะคะ แบบที่ 5 ความยาว 17 นิ้วจะเป็นลายแบบ2กษัตริย์นะคะ เป็นลายที่เราเรียกว่าลายโซ่กล่องแบบตันๆค่ะ แบบที่ 7 ความยาว 17 นิ้วค่ะ เป็นลายหยาดมูลนะคะ ลักษณะก็คือจะเป็นแบบเม็ดแบบลูกลักบี้ค่ะ ทำสีเหลือบทองคำขาวเลเซอร์เอาไว้นะคะ แล้วก็คั่นด้วยเม็ด ยินตันเล็กๆเงาๆนะคะ ต่อมาขอข้ามมาที่ความยาว 19 นิ้วนะคะ พอดีช่วงนี้ 18 นิ้วหมดค่ะ ลาย หยาดมูลสีทองล้วนนะคะ ซึ่งแบบลายเหมือนเมื่อสักครู่เลยค่ะ ความยาว 19 นิ้วเส้นที่ 2 นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายไพลินมูลนะคะ บางคนก็เรียกว่าลายยินตันนะคะ อันนี้จะแบบเป็นริ้วๆก้นหอยบนตัวเม็ดกลมด้วยค่ะ 19 นิ้วเส้นที่ 3 นะคะ จะเป็นลายเบนซ์แล้วก็แต่งลงยาค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นงานแต่งข้างนิดนึงค่ะ ฟืบซูมให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเม็ดบีดนะคะ ที่แบบเป็นงานลงยาสุโขทัย แล้วก็ร้อยแบบเรียงด้วยเม็ดตุ้มนะคะ แล้วก็เป็นแหวนทอง ตรงนี้เป็นแหวนแบบฝังพลอยนิดนึง แล้วก็เป็นปล้องนะคะ มีการฝัง สวยงามมากเลยค่ะ ต่อกันที่ 20 นิ้วนะคะ มีทั้งหมด 25 ลายค่ะ สำหรับลายที่ 1 นะคะ เป็นลายผ่าหวายโป่ง ขั้นมะลุม หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ผ่าหวายทรงเครื่องนะคะ แบบที่ 2 เป็นลายเบนซ์ค่ะ แล้วก็มีตุ้มลงยาสีชมพูแบบพาสเทลนิดนึงนะคะ ความยาวชุดนี้ 20 นิ้วทั้งหมดเลยนะคะ เส้นนี้เป็นเส้นที่ 2 ค่ะ แบบที่ 3 ความยาว 20 นิ้วนะคะ แบบเรียบๆกับลวดลายผ่าหวายกันบ้างนะคะ แบบที่ 4 เป็นลายมีนาค่ะ ความยาว 20 นิ้วนะคะ ก็จะเป็นลายประมาณแบบคล้ายๆหวายนะคะ แล้วก็มาต่อกันเป็นตัว V นิดนึง ทับลายนิดหน่อยนะคะ เป็นหนึ่งลายที่น่ารักมากๆนะคะ ลายที่ 5 ค่ะ เป็นลายเกล็ดดาวนะคะ แล้วก็แต่งด้วยลายพิกุลความยาว 20 นิ้วค่ะ สำหรับเส้นนี้ เราสลับไปทั้งลายผู้ชายแล้วก็ลายผู้หญิงเลยนะคะ แบบที่ 6 ค่ะ เป็นลวดลายเบนนะคะ ซึ่งแบบแต่งลวดลายด้วยตุ้มแบบฉลุนิดนึงค่ะ แล้วก็มี พิกุลให้นิดนึงนะคะ เรียกแบบนี้เราเรียกว่างานแต่งข้างนะคะ ลายเท่ๆกันบ้างนะคะ เป็นทาโร่ แล้วก็ขั้นด้วยมะลุมแบบงานทับลายนะคะ ความยาว 20 นิ้วค่ะ เส้นนี้ก็จะเป็นงานแบบเกล็ดดาวนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะแต่งด้วยแบบ ปล้องแบบสั้นๆนะคะ มีปะ ทองแบบปะเป็นลายดอกด้วยนะคะ บนปล้องนะคะ ความยาว 20 นิ้วค่ะ เส้นที่ 9 แล้วค่ะ สำหรับเส้นนี้ก็เอาใจคนชอบลายตันนิดนึงนะคะ เป็นลายสี่เสา แล้วก็แต่งด้านข้างด้วยงานแบบลูกปัดแบบสุโขทัยนิดนึงค่ะ แบบที่ 10 ค่ะ เป็นลายที่เป็นซีตรองนะคะ คือจะโปร่งกว่าสี่เสา แล้วก็จะเล็กกว่าเบนซ์นะคะ สลับลวดลายแต่งข้างด้วยลายตุ้ม 3 เม็ด แล้วก็เสือโคร่งนิดหน่อยนะคะ เป็นหนึ่งลายที่สวยงามดีค่ะ ความยาว 20 นิ้วค่ะ แบบที่ 11 ค่ะ น้ำหนัก 2 บาทนะคะ เป็นลายปล้องอ้อยนะคะ ลักษณะปล้องจะเป็นแบบกลมๆ ตัดลายแบบเงามากๆเลยนะคะ ความยาว 20 นิ้วค่ะแบบที่ 12 กันบ้างนะคะ จะเป็นลายเกล็ดดาวค่ะ แล้วก็แต่งข้างด้วยตุ้มมีนานะคะ เส้นนี้จะแต่งเพิ่ม ลูกปัดเบาๆนะคะ เล็กๆตรงบริเวณนี้อีก 2 เม็ดนะคะ เพื่อที่จะให้มันดูหวานขึ้นนิดนึงนะคะ เช่นเดิมค่ะ ความยาว 20 นิ้วค่ะ แบบที่ 13 นะคะ เป็นลายสีเสาแบบตันๆนะคะ แล้วก็เป็นเม็ดกลมแต่งด้านข้างนะคะ เม็ดไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะ ไล่เม็ดกลางไปด้านข้างเล็กนิดนึงนะคะ ก็ส่วนสร้อยคอสี่เสานะคะ ลายนี้จะแบบว่าตันนิดนึง อาจจะมีอาการที่แบบรู้สึกแข็งบ้างในช่วงแรกๆที่ใส่ใช้งานนะคะ ลายที่ 14 ค่ะ ขาดไม่ได้เลยล่ะค่ะ เป็นลายเบ้นหัวมังกรนะคะ เป็นหัวมังกรสวยๆ คาบตะขอไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็สายเบ้นก็เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ หลายปีมานี้ก็นิยมสุดๆเลยค่ะ สำหรับเบ้น2บาทหัวมังกรเส้นนี้ความยาว 20 นิ้วค่ะ ลายที่ 15 สวยมากเลยใช่ไหมคะ เป็นลายข้าวโพดนะคะ สายเป็นลายข้าวโพด แล้วก็มีแต่งด้านข้างนิดหน่อย สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ ความยาว 20 นิ้วนะคะ แบบที่ 16 เป็นไงบ้างคะ ลายสวยๆ น่ารักเยอะมากเลยใช่ไหมคะ เส้นนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ความยาว 20 นิ้วค่ะ เส้นที่ 17 ค่ะ เป็นลายแพรเบนซ์นะคะ น้ำหนักทองจะอยู่ที่ 2 บาท ความยาวอยู่ที่ 20 นิ้วค่ะ รายละเอียดมากๆเลยนะคะ ใส่แบบจะเป็นแบนๆนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็ดูไม่ใช่แบบเป็นงานเลสมากเกินไปค่ะ แบบที่ 18 ค่ะ ลายกระดูกมังกรนะคะ จะเป็นลายถักๆนะคะ นิดหนึ่งคล้ายๆลายเบนซ์ค่ะ ความยาว 20 นิ้ว น้ำหนักทองอยู่ที่ 2 บาทค่ะ แบบที่ 19 ค่ะ เป็นเปียแบบสุโขทัยนิดนึงนะคะ แล้วก็แต่งด้วยงานลงยาบริเวณแต่งข้างนะคะ แล้วก็บริเวณหัวขั้วตะขอนิดนึงนะคะ แบบที่ 20 ค่ะ เป็นลายโซ่ไข่นะคะ เงาเงาเกลี้ยงเกลี้ยงเรียบเรียบนะคะ น่าจะถูกใจหนุ่มๆกันบ้าง ใส่แบบเป็นเลสติดคอกันนะคะ สวยงามมาก หรือว่าสาวๆท่านไหนที่ชอบงานแบบดูแบบเป็นแบบอินเตอร์หรูๆเรียบๆนะคะ เส้นนี้เหมาะมากค่ะ แบบที่ 21 ค่ะ เป็นเกล็ดดาวนะคะ เส้นนี้แต่งข้างด้วยลายหัวใจหวานๆน่ารัก 4 ดวงนะคะ ความยาว 20 นิ้วจ้า แบบที่ 22 ค่ะ ตัวสายสร้อยเป็นลายเบนซ์ค่ะ แล้วก็แต่งด้านข้างด้วยลงยา มีแต่งพลอยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เติมด้วยลูกปัดกลมๆขนาบข้าง 2 บนล่างนะคะ ความยาว 20 นิ้วค่ะ ต่อมาเส้นที่ 23 แล้วนะคะ ก็เป็นลายโซ่ทับลายค่ะ เส้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นนะคะ ที่เรียกว่าขาดไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ รวบรวมเอาสร้อยคอทั้ง ความยาว 20 นิ้วทั้งหมดมาให้ได้ชมนะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจนะคะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเฟซ ทาง IG และ YouTube นะคะ ยังไงเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปได้เลยค่ะ